ไม่ได้ ตกลงสถานงสถานะอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับผมก็คือไม่ได้โสดนะครับผม
รักใครชอบใครก็ขยำให้คนนั้น
ไม่อยากจะพูด ขอไปสี่ร้อยรอบแล้วมั้งเพื่อนๆเลยนะเพื่อนๆผมไม่ใช่คนตลกนะ คือผมเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะครับผม
สาวๆอกหักทั้งประเทศ แน็กชาลีเปิดตัวคบเก๋ไก๋สไลเดอร์ ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกันมารอบหนึ่งแล้วในช่วงที่ยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ได้โสดแรกๆ ว่ามีดาราหนุ่มชื่อดังตามจีบอยู่ ซึ่งหนึ่งในหนุ่มที่โดนโยงเรื่องนี้คือแน็กชาลี แน็กก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยหลังมาออกรายการแฉ ซึ่งได้โดนมดดำคชาภาและดีเจดาด้าได้ยิงคำถามรัวๆ โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเขาเป็นคนที่น่ารักสุดๆเลย เมื่อถูกถามว่าเรียกแฟนหรือยัง แน็กก็รีบปฏิเสธทันทีว่าโอ้ยังยังซึ่งขณะที่แจ็คแฟนฉันก็ได้ถามน้องอาเธอร์หลานชายของแน็กว่าเขาเป็นแฟนกันไหม เวลาที่เขาคุยกันเขาเรียกกันว่ายังไง ซึ่งน้องอาเธอร์ก็ได้บอกว่าก็ไม่ได้เห็นคุยกัน ซึ่งมดดำก็ได้ถามถึงเรื่องที่เก๋ไก๋ได้เคยบอกว่าแน็กบางวันก็คุยรู้เรื่อง บางวันก็คุยไม่รู้เรื่อง ซึ่งเรื่องนี้แน็กชาลีก็ยอมรับว่าบางวันก็คุยรู้เรื่อง บางวันก็คุยไม่รู้เรื่อง ซึ่งจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยการทำงานที่เป็นคนชอบคิดงานเหมือนกัน ล่าสุดวันที่ เก้า สิงหาคม แน็กชาลีก็ได้ออกมาไลฟ์สดให้แฟนๆ เข้าไปสอบถามเรื่องความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋ณัฐิชา ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบแบบแมนๆ ว่าเรื่องสถานะเราไม่ได้ตกลงอะไรกัน แต่ว่าตอนนี้ผมไม่โสดแล้ว มันเกินกว่าคำนั้นแล้วครับแต่ผมเป็นคนที่ไม่หวาน ไม่ใช่สไตล์นั้น เป็นคนจริงจังกับชีวิตนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ลงรูปมุ้งมิ้งบ่อย ไม่ว่ากันนะครับ ผมเป็นคนเข้ม ยืนยันว่ารักครั้งนี้ไม่มีอะไรปิดบัง ปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นครับ ซึ่งงานนี้แน็กชาลีก็ขอบ่นหวานใจเรื่องที่ไม่ลงรูปคู่ด้วย โดยได้บอกว่าแต่ผมขอบ่นหน่อย ผมจะลงรูปคู่ตั้งกี่ครั้งแล้ว ไปถามเขาเอาเองครับ เขาบอกรูปเขาไม่สวย ผมเลยไม่ได้ลง ทั้งที่มีรูปประมาณ สี่พัน รูปล่าสุดวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา เก๋ไก๋ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวเป็นครั้งแรก หลังแน็กชาลีได้ออกมาไลฟ์สดยอมรับในความสัมพันธ์ ซึ่งเก๋ไก๋ก็ได้โพสต์คลิปที่กำลังถ่ายเปียโนไฟฟ้า ซึ่งคล้ายกับเปียโนไฟฟ้าของแน็กชาลีที่ไลฟ์สดก่อนหน้านี้ แถมเก๋ไก๋ยังใส่เพลงยินดีของนักร้องสาวซาร่าสยพรที่มีเนื้อเพลงว่าเธอไม่ต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการ แค่ให้ฉันอยู่ข้างเธอเรื่อยไป ลงในคลิป ไอ จี Story ที่ถ่ายเปียโนไฟฟ้า และก่อนที่จะจบคลิปดังกล่าว เก๋ไก๋ยังทำท่า mini heart ที่มีความหมายว่าหัวใจหรือรัก พร้อมเขียนข้อความอีกว่าจะเป็นผู้รับที่ดีค่ะ และรูปอีโมจิตาโต ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการตอกย้ำในความสัมพันธ์หรือเปล่า เรียกว่างานนี้แฟนคลับทั้งชงทั้งจิ้นกันมานาน ในที่สุดแฟนๆก็สมหวังกันไปตามระเบียบ แถมยังมีแฟนๆบางคนยังแซวอีกว่า สงสัยจะได้เห็นแน็กรับงานเยอะขึ้น เพราะพาแฟนไปออกเดทแน่เลย